สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทำคลิปไปนานเลย วันนี้กลับมากับโครงการโชคดีมีคืนหรือคนละครึ่งค่ะ เราจะเลือกโครงการไหนดีคะเพราะว่า 1 คนมี 1 สิทธิ์เลือกได้โครงการเดียวนะคะสำหรับโครงการแรกก็คือช้อบดีมีคืนนะคะ โครงการนี้จัดมาสำหรับคนที่เสียภาษีเงินได้นะคะ ซึ่งจะเหมือนการลดหย่อนภาษีชนิดนึงค่ะ ซึ่งสามารถลดหย่อนได้ในปีภาษีนี้นะคะ ก็คือ 2563 นั่นเองค่ะสำหรับคนที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องสมัครไม่ต้องลงทะเบียนอะไรค่ะ แค่เวลาที่เราไปซื้อของนะคะ ให้ขอและเก็บใบเสร็จที่เป็นใบเสร็จรับรอง เต็มรูปแบบใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะ ไว้เป็นหลักฐานแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งก็จะยกเว้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือคนที่รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ไม่ได้ อย่างที่พายบอกไปตอนแรกแล้วนะ เราเลือกได้แค่โครงการเดียวค่ะ โดยที่เพดานการช็อปของเพื่อนๆจะอยู่ที่ 30,000 บาทสำหรับช่องนี้นะคะ แต่ว่าใครจะได้ภาษีเงินคืนเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับฐานภาษีของแต่ละคนค่ะ เพราะแต่ละคนจะมีฐานภาษีที่ไม่เท่ากันนะคะ จากตารางนี้นะคะพายได้มาจากกรุงเทพธุรกิจค่ะ นี่ค่ะ ฐานภาษีก็จะเป็นคนที่ไม่เกิน 150,000 บาท จะได้รับการยกเว้นภาษีไม่ต้องจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับการยกเว้นภาษีแล้วแม้คุณจะมาใช้จ่ายในรายการช้อบดีมีคืนก็จะไม่ได้เงินคืนแต่อย่างใดค่ะสำหรับคนที่มีรายได้ตั้งแต่150,000ถึง300,000ขึ้นไปค่ะ คุณจะได้เงินคืนทั้งหมดสูงสุดนะคะ ก็คืออยู่ที่ 1,500 บาท ก็คือเอาฐานภาษีคูณ 30,000 แล้วหารด้วย 100 นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็คือเราจะต้องใช้จ่ายออกไป 30,000 บาทเนี่ยนะคะ ในกรณีที่เราใช้จ่ายไม่ถึง 30,000 บาท ก็จะไม่ถึง 1,500 เช่นเราใช้จ่ายไปแค่ 20,000 บาท เราก็จะได้ภาษีคืนมา 1,000 บาทค่ะสำหรับคนที่มีรายได้สุทธิทั้งปีเกิน 300,000 บาทนะคะ จะมีโอกาสได้ภาษีคืน 3,000 บาท ถ้าเพื่อนๆใช้จ่ายครบ 30,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีฐานภาษีตั้งแต่ 10% ขึ้นไป ใช้จ่ายในโครงการช้อบดีมีคืนถึงจะเรียกว่าคุ้มค่ะสำหรับคนที่มีเงินได้มากกว่า 300,000 บาทขึ้นไปก็จะมีโอกาสได้เงินคืนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างฐาน 15% ก็อาจจะได้ถึง 4,500 ฐาน 20% ก็อาจจะได้ถึง 6,000 หรือคนที่มีรายได้ 5 ล้านกว่าบาทก็อาจจะมีโอกาสได้เงินคืนถึง 15,000 บาททีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาพิจารณาให้ดีค่ะว่าตัวของเราเองเหมาะกับโครงการไหนช้อบดีมีคืนหรือคนละครึ่งค่ะ โดยพิจารณาจากฐานเงินเดือนอย่างที่บอกค่ะ ซึ่งจุดนี้พายมองว่าถ้าคุณมีฐานภาษี 10% ขึ้นไป หรือมีเงินได้ทั้งปีมากกว่า 300,000 บาท คุณมีโอกาสได้เงินคืนจากโครงการช้อบดีมีคืน 3,000 บาท นั่นก็คือจะเท่ากับโครงการคนละครึ่งค่ะ ซึ่งคนละครึ่งเนี่ยรัฐจะจ่ายค่าสินค้าคืนให้ 50% แต่จำกัดวันละไม่เกิน 150 บาท นั่นก็คือ 1 วันเนี่ยสามารถซื้อของได้ 300 บาทค่ะ แล้วก็จะได้คืนมา 150 บาท โดยจะใช้ทั้งหมด 20 วันในการใช้จนครบโครงการที่จะได้คืนมาจำกัดที่ 3,000 บาทค่ะ ซึ่ง 20 วันนั้นอาจจะไม่ต่อเนื่องกันนะคะ แค่อยู่ในระยะโครงการก็พอค่ะ เพราะฉะนั้นพายขอสรุปอีกทีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ 1 ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ประจำปี หรือ 2 มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์คือน้อยกว่า 310,000 บาท หรือมีเงินเดือนน้อยกว่า 25,883 บาทโดยเฉลี่ย คุณควรจะไปใช้โครงการคนละครึ่งจะคุ้มกว่าค่ะ ซึ่งคนละครึ่งสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com ค่ะ รีบไปด่วนนะคะ เพราะจริงๆแล้วโครงการเขารับแค่ 10 ล้านสิทธิ์ และเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ และถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครยังยืนยันจะไปต่อกับโครงการช้อบดีมีคืน เตรียมตัวออกไปเลยค่ะ อย่างอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะ ว่าสินค้าที่ร่วมโครงการมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนถูกต้องนะคะ ซึ่งจะสามารถออกใบกำกับภาษีที่ถูกต้องได้ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะไปช็อปที่ Tesco ที่ร้านซูเปอร์สโตร์ทั่วๆไปค่ะ 2 ค่ะเป็นสินค้า OTOP ที่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะ ถึงจะสามารถออกใบกำกับภาษีได้ค่ะ ชิ้นถัดมาค่ะก็คือหนังสือค่ะ น่าจะถูกใจคนรักการอ่านโดยทั่วไปเลยทีเดียวค่ะ แต่มีหลายสินค้าหลายอย่างนะคะ ที่ไม่ร่วมโครงการนั่นก็คือสุราเบียร์ไวน์และยาสูบค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไม่ร่วมโครงการอีกเช่นกันก็จะเป็นน้ำมันแก๊สหรือค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ รวมไปถึงหนังสือพิมพ์และนิตยสารต่างๆด้วยนะคะ การจะซื้อรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือเรือก็ไม่ร่วมในโครงการเช่นเดียวกันค่ะ
และ
บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การจองโรงแรมที่พัก มัคคุเทศก์ไกด์นำเที่ยว ก็ไม่ร่วมโครงการเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับคนชอบเสี่ยงดวงชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่ก็ไม่รวมเหมือนกันค่ะ ระยะเวลาโครงการนะคะ ก็ให้เพื่อนได้ช็อปกันประมาณ 2 เดือนกว่าๆโดยเริ่มที่วันนี้ค่ะ 23 ตุลาคมนะคะ ไปจนถึง วันที่ 31 ธันวาคมกันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ พายขอฝากไว้สักนิดนึงค่ะ ว่าการจะเข้าร่วมโครงการช้อบดีมีคืนนั้น ให้เราตระหนักไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อสินค้านั้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินออกไปมากกว่าส่วนลดของภาษีที่ได้รับมานะคะ เช่นเราซื้อ 30,000 จริงๆอาจจะได้ส่วนลดทางภาษีแค่ 3,000 หรือ 4,500 บาทค่ะ แต่ถ้าไม่มีแผนจะซื้อสินค้าเหล่านี้นะคะ การไม่เข้าร่วมยอมเสียภาษีตามปกติจะช่วยประหยัดเงินได้มากกว่านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อสินค้านี้อยู่แล้ว มีความต้องจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว การเข้าร่วมโครงการก็มีแต่ได้กับได้ค่ะ เพราะนอกจากจะได้สินค้าที่เราต้องการแล้ว ยังได้รับส่วนลดทางภาษีเพิ่มมาอีกด้วยค่ะ
และหลายๆคนถามมาเยอะนะคะว่าเผลอไปลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไปแล้ว ยังจะทำยังไงได้บ้าง จะยกเลิกยังไงได้บ้าง วิธีการง่ายๆเลยค่ะ โครงการคนละครึ่งนะคะ เมื่อเราได้ SMS ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยแค่เราไม่ใช้จ่ายเป็นเวลา 14 วันผ่านโครงการคนละครึ่ง เราก็จะถูกตัดสิทธิ์และเราก็ไม่ถูกแบล็คลิสต์ค่ะ ซึ่งเราก็มาใช้โครงการช้อบดีมีคืนได้ตามปกติค่ะ ค่ะสำหรับพายเองนะคะ ฝนตกๆแบบนี้ คิดอยากได้เครื่องอบผ้ามากๆเลยค่ะ คิดว่าน่าจะไปแอบสอยมาสักเครื่องโชคดีที่โครงการนี้มาพอดีด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆใครไปสอยอะไรมาได้ยังไง อย่าลืมมาชี้เป้าหรือมาบอกกันบ้างนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย